สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมวีรพงษ์พุ่มการนะครับต้องบอกว่าอยู่กับรถคันนี้ครับเป็นรถที่มี segment เดียวในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า NISSAN Kicks e-Power ตัวนี้นะครับเพราะอะไรทำไมถึงเป็น segment เดียวกันรูปลักษณ์หน้าตาของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตานะครับที่มีไฟ LED นะครับแล้วก็มีความสวยงามของกระจังหน้าในลักษณะแบบของรถยุคใหม่นะครับแล้วก็เป็นรถที่แบบท้ายตัดนะครับเป็นรถ 5 ประตูแบบนี้ทำไมคุณก็บอกว่าเอ๊ะมันก็เป็นรถที่มีอยู่ทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับลักษณะของเขาเป็นรถยุคใหม่ก็จริงอยู่นะครับเหมือนกับรถทั่วๆไปในตลาดก็จริงอยู่นะครับแต่สิ่งที่ไม่จริงอยู่นั่นก็คือเรื่องของเจ้าตัวนี้นะครับมันมีความพิเศษของเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเอ๊ะแต่ทำไมถึงเติมน้ำมันรถคันนี้มีเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับเป็นเครื่องอีโคคาร์นั่นเองนะครับแต่หารู้ไหมว่ากำลังแรงม้าของเขานะครับอยู่ที่ประมาณเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีถึง 1,600 ซีซีเพราะมีกำลังถึง 129 แรงม้าเลยทีเดียวแล้วก็มีแรงบิดถึง 260 นิวตันเมตรสาเหตุเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเขาเอาเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีของเขาเนี่ยนะครับปกติแล้วรถ 1,200 ซีซีที่เป็นเครื่องอีโคคาร์เป็นรถอีโคคาร์ทั่วๆไปเนี่ยนะครับเขาไปขับเคลื่อนตัวรถเลยทีเดียวนะครับฉะนั้น อีโคคาร์ก็จะเป็นรถที่ขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับแล้วเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนั้นคือรัฐบาลเขากำหนดมาอยู่แล้วว่าเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีที่เป็นเครื่องอีโคคาร์เป็นรถที่ประหยัดพลังงานอยู่แล้วนะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับมีความฉลาดของเขา NISSAN เขาใช้เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีในตัวนี้นะครับไปปั่น generator คือพูด ง่ายๆว่าถ้าเรานึกถึงเครื่อง generator ที่เป็นเครื่องปั่นไฟตามงานวัดตามงานอีเวนต์ต่างๆตามงานคอนเสิร์ตนะครับเป็นแบบเดียวกันที่เป็นตู้ใหญ่ๆเลยแล้วก็เติมน้ำมันลงไปแล้วก็ปั่นไฟนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเอาเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเป็นเหมือน generator ปั่นไฟฟ้าปั่นไฟฟ้าไปไหน ปั่นไฟฟ้าไปลงในแบตเตอรี่ซึ่งเป็นลิเธียมไอออนลิเธียมไอออนตัวนี้เป็น4โมดูลเลยทีเดียวนะครับซึ่งพอได้กำลังไฟฟ้าที่มีกำลังค่อนข้างเยอะแบบนี้นะครับก็ไปปั่นมอเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ไฟฟ้าของเขานะครับก็ไปปั่นล้อโดยตรง 129 แรงม้านะครับคือปั่นล้อโดยตรงเลยมาตั้งแต่ 1 รอบต่อนาทีนะครับ260 นิวตันเมตรซึ่งเป็นแรงบิดนะครับก็มาตั้งแต่ 1 รอบต่อนาทีเหมือนกันนะครับคือไม่ต้องรอรอบเลยทีเดียวฉะนั้นรถคันนี้เลยเป็น segment เดียวในประเทศไทยแล้วก็เป็นรถที่ขายดีทั่วโลกซึ่งตอนนี้ขายไป 600,000 คันแล้วนะครับ ตัวนี้เจ๋งมากๆดีมากๆเจ้า Kicks e-Power ตัวนี้นะครับ NISSAN Kicks e-Power ตัวนี้ต้องถือว่าเป็นรถที่มีความโดดเด่นมีความทันสมัยมีการเข้ากับยุคสมัยฉะนั้นรถคันนี้จะกินน้ำมันแค่เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีแต่แรงม้าได้ถึง 5,600 ซีซีเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือความพิเศษของเขา เมื่อก่อนนี้บอกว่าเอาประหยัดประหยัดและแรงๆไม่มี คันนี้ตอบโจทย์แล้วครับ ประหยัดด้วยแล้วก็แรงด้วยเลยทีเดียวนะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธของ NISSAN นั่นเองค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะเขาก็มีไฮไลท์จุดเด่นของเขานะคะร่วมฉลอง 70 ปีนะคะกับ 2 รุ่นที่ Minor Change ใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็น NISSAN Almera ค่ะ แล้วก็ NISSAN Kicks นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าด้านนี้เป็นไฮไลท์พิเศษเลยกับ NISSAN Kicks นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรถยนต์นะคะที่ใช้เป็นระบบไฟฟ้า แต่นะคะต้องบอกเลยว่าระบบของเขาเนี่ยโอ้โห Amazing มากๆนะเพราะว่าเขาใช้การเติมน้ำมันนะคะเข้าไปเพื่อส่งต่อไปให้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าทำการปั่นไฟฟ้าออกมานะคะ ส่งต่อไปยังระบบแบตเตอรี่ และส่งไปที่ระบบแบตเตอรี่ค่ะ และระบบแบตเตอรี่นะคะ ส่งไปที่ระบบของมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ เพื่อทำการไปปั่นล้อนะคะ ให้รถของคุณวิ่งได้แบบเร็วเลยทีเดียวนะ จากเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าความเร็วของมันเนี่ยเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดมากๆเลยค่ะ นี่เป็นไฮไลท์จุดเด่นสำคัญเลยของ NISSAN เขานั่นเองนะคะ ซึ่งภายในงานเนี่ยก็ได้นำมาโชว์ภายในงานด้วยอยู่ด้านบนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะไป มาด้านนี้ประหยัดยิ่งกว่ากับ NISSAN Kicks e-Power นั่นเองกับระบบของเขานะเรียกได้ว่าประหยัดมากๆนะอยู่ที่ 26.3 กิโลต่อลิตร โอ้โห ประหยัดมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ทางเลือกใหม่ๆนะคะที่ประหยัดขนาดนี้ต้องแวะมาที่บูธของ NISSAN ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ